สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ SME Zone by ชุมทางอาชีพ รายการดีๆ ที่จะนำเสนอเรื่องราวของธุรกิจที่น่าสนใจ จากประสบการณ์โดยตรงของเจ้าของธุรกิจ เพื่อเป็นแรงบันดาลใจในการสร้างเงินสร้างอาชีพ ซึ่งไอเดียเหล่านี้จะช่วยทำเงิน และพลิกชีวิตคุณให้รวยได้ในช่วงข้ามคืนค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีเรื่องราวของนักธุรกิจสาวสวย คุณน้องนุชแม่กรอง หรือคุณนุชเจ้าของแบรนด์ Magic White by Nano เครื่องสำอางที่จะช่วยแก้ไขผิวหน้าที่มีปัญหาเรื่องสิวอักเสบและสิวเรื้อรังมาฝากค่ะ จากจุดเริ่มต้นเล็กๆในวัยเด็กที่มีปัญหาของเรื่องสิวเรื้อรัง โดนล้อเลียนจากเพื่อนๆทำให้ขาดความมั่นใจ รักษาที่ไหนก็ไม่หาย จนทำให้เป็นแรงบันดาลใจให้เธอมุ่งมั่นว่า วันหนึ่งจะต้องผลิตเครื่องสำอางที่เหมาะกับตัวเองและทำให้ผิวสวยให้ได้ และนั่นเป็นการจุดประกายให้เธอก้าวเข้าสู่ธุรกิจเครื่องสำอาง โดยการออกบูธเล็กๆตามงานแสดงสินค้า แต่ด้วยคุณภาพที่ดีของ Magic White by Nano ทำให้ลูกค้าตอบรับเป็นอย่างดี ถึงขนาดที่สั่งผลิตสินค้าไม่ทันเลยทีเดียวค่ะ ทำให้ปัจจุบัน Magic White by Nano กลายเป็นธุรกิจที่มีความมั่นคง จนสามารถดำเนินธุรกิจมาได้ยาวนานถึง ห้า ปี นั่นจึงเป็นการแสดงให้เห็นถึงคุณภาพของ Magic White by Nano ซึ่งก้าวขึ้นสู่ธุรกิจร้อยล้านได้อย่างภาคภูมิใจค่ะ
สวัสดีค่ะ นุชค่ะ ชื่อน้องนุชแม่กลองนะคะ ผู้บริหารผลิตภัณฑ์แบรนด์ Magic White ค่ะ ก่อนอื่นเลยก็คือนุชจะเป็นผู้หญิงที่มีปัญหาเรื่องกับเอ่อระบบภาวะในร่างกายอะค่ะ เหมือนกับระบบเลือดเราไม่ดีด้วยนะคะ มีสิวตั้งแต่เด็กเลยตั้งแต่ป ห้า เลยอะค่ะ ก็เริ่มรักษามาเรื่อยๆ เข้าสถานความงามบ่อยๆ รักษาที่คลินิกบ่อยๆ แรกๆก็ดีนะคะ พอเราหยุดใช้แล้วปุ๊บมันจะกลับมาเป็นอีกนะคะ ทุกคนอาจจะมีปัญหาเหมือนนุชนะคะ พอเริ่มศึกษาข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตเราก็เลยเริ่มรู้ว่าเฮ้ยมันมีแลบผลิตครีมนี่นาอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยสั่งเอ่อจากแลบผลิตจากแลบหนึ่งนะคะ แล้วก็มาลองทดสอบใช้ดูใช้ด้วยตัวเองนะคะ ผิวหน้าเราก็เริ่มดีขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆ เราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันมันใช้แล้วมันหายมันเห็นผลจริงๆ เราก็เลยเอ่อคนรอบข้างเริ่มถาม นุชก็เลยเอ่อแนะนำแนะนำไปเขาก็เลยสั่งพอสั่งแล้วปุ๊บเอ้ยนุชก็เลยรู้สึกว่าเอ่อเออลองจับมาเป็นธุรกิจดีไหมก็เลยเริ่มออกบูธเล็กๆค่ะพอเริ่มออกบูธเล็กๆด้วยคุณภาพของสินค้านะคะมันเริ่มต่อยอดขึ้นเรื่อยๆจนจนรับลูกค้าไม่ทันนะคะจนเกิดเกิดการเอ่อเป็นตัวแทนจำหน่ายเกิดขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆจนจนตอนนี้ก็เริ่มกระจายสินค้าเอ่อกระจายหาตัวแทนจำหน่ายไป เอ่อหลายจังหวัดนะคะแล้วก็นุชก็อยากจะเอ่อมีแนวทางที่จะพัฒนาไปเรื่อยๆอยากจะมีตัวแทนจำหน่ายให้ครบทุกจังหวัดในประเทศไทยอะค่ะ เอ่อสินค้าของเราดำเนินกิจการมาก้าวเข้าสู่ปีที่ห้าแล้วนะคะ ผลิตภัณฑ์ของเราจะเกี่ยวกับเอ่อครีมบำรุงดูแลรักษาปัญหาผิวหน้านะคะ ทางด้านผิวหน้าแล้วก็ทางด้านผิวกายด้วยนะคะ ปัญหาเรื่องสิวฝ้ากระจุดด่างดำเอ่อรอยเหี่ยวเหี่ยวย่นรอยหมองคล้ำแล้วก็ปัญหาเรื่องผิวกายเอ่อดำนะคะทำให้เอ่อผิวขาวสว่างใสได้ค่ะ ผลิตภัณฑ์ของเราอะนะคะก็เอ่อมุ่งมั่นพัฒนาอย่างต่อเนื่องนะคะเพราะว่าสภาพผิวของผู้หญิงเอเชียนะคะมันจะมีสภาพผิวหน้าที่แตกต่างกันไปทั้งปัญหาผิวหน้าเรื่องเอ่อผิวผสมผิวแห้งผิวมันหรือปัญหาเอ่อผิวแห้งเหี่ยวย่นอะไรประมาณเนี้ยค่ะก็ของเราก็เอ่อจะพัฒนาอย่างต่อเนื่องนะคะเพื่อที่จะให้เข้ากับเอ่อผิวของผู้หญิงเอเชีย เอ่อไม่ว่าจะเป็นเอ่อประเทศเพื่อนบ้านด้วยเพราะว่าในแถบเอเชียเนี้ยก็คือให้มันครอบคลุมหมดเพราะว่าจะก้าวเข้าสู่อาเซียนแล้วแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือสภาวะของโลกนะคะเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องเอ่อแสงแดดแสงไฟหรือฝุ่นอะไรต่างๆนานาปัญหาเหล่านี้มันจะมีผลกระทบต่อปัญหาผิวหน้าผู้หญิงไทยหรือแม้จะอาจอาจจะเป็นปัญหาผิวหน้าของผู้ชายด้วยก็ได้ของเราครอบคลุมทั้งผู้หญิงและผู้ชายค่ะ ก็อ่าผลิตภัณฑ์ Magic White ของเรานะคะอ่ายินดีต้อนรับตัวแทนจำหน่ายนะคะของเราจะเริ่มต้นอยู่ที่ ห้าพัน บาทนะคะส่วนลดอ่าต่ำสุดเลย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สูงสุดจะอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะอ่าอยากจะบอกทุกคนว่าการที่จะมาเป็นตัวแทนจำหน่ายของเรานะคะแนะนำใช้สินค้าของเราก่อนนะคะเพื่อที่จะอ่าได้รู้ว่าสินค้าของเรานั้นมีคุณภาพอย่างไรแตกต่างกับผลิตภัณฑ์ตัวอื่นแบบไหนยังไงแล้วคุณก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยเราใช้ตัวนี้เรารู้สึกรักนะคะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเรารักแล้วก็เราใช้เราเห็นผลจริงเราก็กล้าที่จะไปพูดไปบอกต่อให้คนรอบข้างแล้วก็ช่วยต่อยอดให้ธุรกิจของคุณอีกในอนาคตอ่านุชจะยกตัวอย่างเช่นตัวแทนจำหน่ายคนหนึ่งอะนะคะคือเป็นตัวแทนจำหน่าย top sales ของนุชเลยก็คือคุณกรกนกถาวรนะคะหรือเอ่อคุณลุงนะคะคือตอนนี้ยอดจำหน่ายสินค้าของเขานะคะขั้นต่ำจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสน หนึ่งแสน นี้เขาจะต่อยอดได้ประมาณเอ่อเอ่อขายสินค้าได้ สองแสน บาทคุณจะมีกำไรอยู่เอ่อ หนึ่งแสน บาทเพราะว่าเราได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะยอดสั่งซื้อของเขา หนึ่งแสน แต่ว่าเขาไปขายกำไรได้อีก หนึ่งแสน เรากล้ารับประกันเลยว่าเอ่อถ้าเกิดว่ามาทำเอ่อธุรกิจกับ Magic White ของเราเราจะดูแลแล้วก็เกื้อหนุนกันเหมือนเราเป็นครอบครัวเดียวกันเพราะว่านุชจะไม่เน้นว่าใครที่มาเป็นตัวแทนจำหน่ายเนี่ยคือเราจะเราจะคิดเลยว่าคือเขาเป็นครอบครัวเดียวกันกับเราเพราะว่าเราให้สิทธิทุกคนเท่าเทียมกันคือเหมือนคุณเป็นเจ้าของบริษัทเลยอะค่ะเพราะว่าเอ่อจะไม่มีใครนุชจะไม่เป็นเจ้าของคนเดียวคือเราจะดูแลทุกคนเป็นเหมือนพี่น้องกันนะคะคอยเป็น consult ให้ตลอดเวลานะคะ บอกได้เลยการเปลี่ยนแปลงคือจากหน้ามือไปหลังมือเลยอะค่ะ เพราะว่าแต่ก่อนนี้นุชก็ไม่ใช่ว่าจะมีชีวิต เป็นอยู่สุขสบายเหมือนทุกวันนี้ก็คือแต่ก่อนก็ รับจ้างเขาแล้วก็เป็นพนักงานบริษัททั่วไปเหมือนกันนะคะ แต่พอเรามีความรู้สึกว่าเราอยากจะประกอบธุรกิจ เพราะว่าการประกอบธุรกิจเป็นของตัวเอง มันไม่ได้เป็นลูกจ้างใครก็เลยหันเหลองมาทำเป็นของตัวเองนะคะ จากนั้นมาด้วยด้วยคุณภาพสินค้าของเราจริงๆเลย และการพัฒนาสูตรของเราไปเรื่อยๆนะคะ มันทำให้ ธุรกิจ Magic White ในตรงนี้เติบโตขึ้นเรื่อยๆ เกิดตัวแทนจำหน่ายมากขึ้น ส่งผลให้ตัวแทนจำหน่ายประสบความสำเร็จเหมือนกับเรา จนทุกวันนี้เราก็มีความรู้สึกว่า ชีวิตของเราเปลี่ยนแปลงไป คือเรามีความเป็นอยู่ดีขึ้นนะคะ ถ้าใครอยากจะทำธุรกิจแล้วรู้สึกว่าไม่กล้าที่จะก้าวออกมาจากที่ที่คุณคิดว่าปลอดภัยอะนะคะ นักธุรกิจทุกคนถ้าเกิดจะก้าวมาเป็นนักธุรกิจแล้วนุชคิดว่าทุกคนต้องเจอกับความเสี่ยงนะคะ แล้วก็ต้องเจอกับเงินลงทุน เพราะฉะนั้นการที่คุณอยากจะเป็นนักธุรกิจต้องไม่กลัวความเสี่ยงนะคะ แล้วก็ไม่ไม่กลัวที่จะลงทุน ถ้าเกิดคุณกลัวสิ่งเหล่านี้ แล้วคุณไม่กล้าที่จะเปิดใจยอมรับมัน เอ่อ คุณจะไม่เจอ จะไม่มีโอกาสเจอสิ่งดีๆ แล้วก็จะไม่ประสบความสำเร็จไม่ว่าจะธุรกิจอะไรก็ตามนะคะ แต่ Magic White ของเรา ถ้าคุณได้ลองเปิดใจแล้ว คุณจะรู้สึกว่าคุณจะรัก Magic White เปิดใจให้ Magic White เข้าไปดูแลคุณในการประกอบธุรกิจ เพื่อที่จะก้าวแล้วก็ประสบความสำเร็จไปด้วยกันค่ะ Best seller ของเรานะคะ ก็ส่วนใหญ่จะเป็น สินค้าที่ขายในเกี่ยวกับปัญหาผิวหน้านะคะ ก็จะมีปัญหาสิว ปัญหาฝ้ารอยหมองคล้ำ ฝ้ากระจุดด่างดำ รอยเหี่ยวย่นอะไรพวกนี้นะคะ ก็ ส่วนใหญ่เลยก็จะเป็นเซตพื้นฐานนะคะ เซตพื้นฐานของเราเนี่ยก็จะเป็นเซตสิว เซตฝ้า เซตสิว เซตฝ้านี่จะอยู่ที่ราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทนะคะ ไม่แพงเลย จะมีสินค้า ห้า ชิ้นนะคะ ห้า ชิ้นมีอะไรบ้าง มีสบู่นะคะ แล้วก็จะมีสินค้า ที่ใช้ night cream เป็นสินค้าก่อนนอนนะคะ ก็คือใช้ทาก่อนนอน แล้วก็มีครีมกันแดด ก็คือจะอยู่ในในครบเซตเลยนะคะ จะอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาท ถามว่าเห็นผลไหม มันจะเห็นผลภายใน เจ็ด วันเลยค่ะ เพราะยิ่งคุณใช้ครบเซตเท่าไหร่ มันจะยิ่งเห็นผลไวมากขึ้นเท่านั้น จะทำให้ผิวหน้าคุณขาวใสได้อย่างน่าอัศจรรย์เลยอะค่ะ ผลิตภัณฑ์ Magic White ของเรานะคะ ผลิตจากโรงงานที่ได้รับมาตรฐาน เอฟ ดี เอ จี เอ็ม พี นะคะ ผลิตภัณฑ์ทุกตัวนะคะ ผลิตจากวัตถุดิบจากสารสกัดจากธรรมชาติล้วนๆเลยนะคะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีสารอันตราย ไม่มีสารปรอท ไม่มีสารสเตียรอยด์นะคะ คือมั่นใจได้เลยว่าสินค้าของเรา ปลอดภัยจริงๆ แล้วได้รับ มาตรฐาน อย.ทุกตัวค่ะ ถ้าใครสนใจผลิตภัณฑ์ Magic White ของเรานะคะ ติดต่อมาได้โดยตรงที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ หก ห้า สี่ หก เก้า หก สอง ค่ะ สอบถามเกี่ยวกับศูนย์จำหน่ายใกล้บ้านท่านได้นะคะ หรือจะปรึกษาปัญหาผิวหน้าก็ยินดีตอบทุกคำถามค่ะ
จะเห็นได้ค่ะว่า Magic White by Nano เป็นผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพเทียบเท่ากับเคาน์เตอร์แบรนด์แต่ราคาท้องตลาด เน้นการรักษาและดูแล ที่สำคัญค่ะ ส่วนประกอบของผลิตภัณฑ์ที่มีสารสกัดจากธรรมชาติทั้งสิ้น ควบคุมการผลิตอย่างพิถีพิถันที่ได้มาตรฐานจาก จี เอ็ม พี ฉะนั้นคุณจึงมั่นใจในคุณภาพของสินค้าของ Magic White by Nano สำหรับท่านที่สนใจเป็นตัวแทนจำหน่าย หรือต้องการจะปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องผิวพรรณ คุณนุชเธอยินดีให้คำปรึกษาทุกสายค่ะ ติดต่อได้ค่ะที่ ศูนย์ แปด สี่ หก ห้า สี่ หก เก้า หก สอง หรือ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ หก หนึ่ง สาม หก สาม สอง ค่ะ